ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผม ชาว FPV นะครับ พบกับ Benz FPV นะครับ ก็วันนี้จะแปลกหูแปลกตานิดนึงนะครับ ที่เรามา บินกันในตัวเกมหรือว่าตัว Simulator ตัวนี้นะครับผม ก็คือเป็นโปรแกรมนะครับผมสำหรับช่วยในการบินนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่อยากรู้วิธีการบิน แล้วก็ไม่อยากให้ ตัวโดรนของเราเนี่ยมันมีความเสียหายนะครับตัวเบนเองเนี่ยก็แนะนำว่าให้มาลองบินในพวก simulator ต่างๆก่อนนะครับ อย่างตัวนี้มันชื่อว่าโปรแกรมเอ่อ ดี ซี แอล นะครับผมสามารถโหลดได้ทั้งในตัวเอ่อ Steam นะครับ แล้วก็ในตัว พี เอส สี่ ครับผม PlayStation อ่า PlayStation สี่ นะครับ อย่างอันนี้ของเบนเล่นใน PlayStation สี่ นะครับผม แล้วก็ใช้วิธีการต่ออ่ารีโมทนะครับ เอามาเล่น โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องพื้นฐานเริ่มต้นเลย ตั้งแต่เรื่องของการบินนะครับผมบินขึ้นบินลงบินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแบบมือใหม่จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการบินวิธีการ control ตัวโดรนนะครับผมแบบพื้นฐานเนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับผมมันก็จะบอกวิธีการบินว่าเราใช้ รีโมทเอ่อยังไงบ้างใช้จอยสติ๊กได้เลยนะครับผมใช้จอยตรงตรงที่เป็นของเอ่อ controller ของ พี เอส สี่ ได้เลย แต่นี่ผมต่อด้วย รีโมทนะครับผมรีโมทได้ เชื่อว่าแทบจะทุกค่ายเลย ถ้าเกิดเราสามารถต่อเชื่อมกับคอมได้หรือว่ามีสาย ยู เอส บี ต่อได้นะครับอ่ะโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการบินนะครับผมอันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้ ตัว มือซ้ายมือขวาก่อนว่ามือซ้ายมือขวาเราทำอะไรนะครับ มือซ้ายเนี่ยสังเกตจากตรงเครื่องหมายบวกด้านล่างนะครับผมและจุดสีเหลืองๆเนี่ยเป็นจุดของตำแหน่งของสติ๊กด้านซ้ายนะครับผมสมมุติถ้าเบนยกขึ้นปุ๊บนะครับเนี่ยโดรนก็จะมีการเขาเรียกแรงมันเป็นคันเร่งของมันนั่นเองนะครับอ่าสมมติยกตรงๆปุ๊บโดรนก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับอ่าโอเคนี่คือคันเร่งด้านซ้ายนะครับผมส่วนด้านขวาทำหน้าที่อะไรด้านขวามีหน้าที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อย่างนี้คือเลี้ยวขวา อันนี้คือเลี้ยวซ้ายนะครับผม ทีนี้ เรามาดูกันนะครับผมว่าวิธีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อ่ะเริ่มต้นก่อนนะครับผมถ้าเกิดเราเลี้ยวเฉพาะด้าน อ่าเอาขอดูมือซ้ายก่อนดีกว่ามือซ้ายนะครับผมถ้าเกิดเรายกขึ้นมาตรงๆเนี่ย มันก็จะเป็นคันเร่งนะครับผมนะเราก็เร่งมาตรงๆนะครับถ้าเกิดเราจะเลี้ยวซ้ายทำยังไงเลี้ยวซ้ายถ้าเกิดเราใช้มือด้านซ้ายอย่างเดียว มันก็จะเป็นการแค่หมุนลำนะครับผมมือขวาเราไม่ได้หมุนไปด้วยนะครับมันก็จะเป็นการแค่หมุนลำอย่างเดียวไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการจะเลี้ยวปุ๊บให้เราใช้มือขวาเข้าช่วย ถ้าเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีการ เลี้ยวทางด้านซ้ายได้นะครับ ดูสังเกตจากตรงจุดเหลืองๆทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ อ่า ถ้าเลี้ยวซ้ายปุ๊บใช้มือด้านซ้าย และก็มือขวาด้วย ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆประคองนะครับ นี้กลับกัน ถ้าเกิดทางขวาทำยังไงบ้าง ทางขวาใช้มือซ้ายและมือขวาค่อยๆหมุนไปนะครับ เนี่ย สังเกตจากมือซ้ายนะครับผมจุดด้านซ้ายเนี่ย มันจะอยู่ตำแหน่งล่าง แล้วก็ไปทางด้านขวานิดๆ ส่วนมือขวานะครับผม มือขวาเนี่ย ตำแหน่งก็จะไปทางขวานิดๆนะครับผม มันทำให้เราสามารถเลี้ยวขวาได้ เอาละครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเลี้ยวแล้วดูแล้วทำไมมันแบบเลี้ยวไม่ smooth เลี้ยวไม่เนียนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองลองมาหมุนตรงนี้ให้ดู สมมุตินะครับผม ถ้าเกิดเราหมุนด้วยวิธีการหมุนแบบนี้ครับ เราเลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแรงไม่เท่ากันนะ สมมติมือขวาเราไม่แรงไม่เท่ากันปุ๊บ มือขวาน้อยกว่า มันก็จะเป๋ออกไปทางด้านขวานะครับ อ่ะ เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายทีหนึ่ง เลี้ยวซ้าย แต่แรงขวาเยอะไปปุ๊บ มันก็จะผุบลงมานะครับ เลี้ยวซ้าย แล้วมือขวาออกไปเยอะเกิน มันก็จะเด้งออกนะครับ ถ้ากับวิธีการเลี้ยวเนี่ย เราต้องประคองมือซ้ายหรือขวาเนี่ย ให้น้ำหนักมือมันเท่าๆกัน นี่น้ำหนักมือพอเท่ากันแล้วปุ๊บ ขอบฟ้ามันก็จะตรง วิธีการเลี้ยวมันก็จะเนียนนะครับ นี่คือการเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่า นี่คือการเลี้ยวซ้าย โอเค เราลองเปลี่ยนเป็นเลี้ยวขวาบ้าง ถ้าเลี้ยวขวาปุ๊บ เราก็ค่อยๆหมุนไปทางด้านขวาช้าๆ นี่ มันก็จะหมุนขวาไปเรื่อยๆนะครับผม นี่คือการเลี้ยวขวา โอเค อ้าวแล้วครับ อ่ะ ง่ายๆ เราวิธีการบิน เราลองบินตรงๆดู แล้วค่อยๆเลี้ยวซ้าย หมุนมือซ้ายและมือขวาให้มันไปเท่าๆกัน แล้วปล่อยตรงนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ เราลองเลี้ยวซ้ายหลังตรงสีเหลืองนี่ดู ค่อยๆซ้ายนะครับผม ซ้าย เสร็จปุ๊บปล่อย อ่า ปล่อยคันเร่งนะครับ แล้วก็ตรง อีกทีนึง เลี้ยวซ้ายครับผม ช้าๆ เลี้ยวซ้าย สังเกตนะครับผมว่ามือซ้ายเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งที่แบบ อ่า ต่ำกว่าครึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราบินต่ำกว่าครึ่งแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราแบบ control ลำได้ช้า แล้วก็ smooth มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราต้องการความเร็วสูงปุ๊บอ่ะ ผมเร่งปุ๊บ หน้ามันจะกดหน่อย ปุ๊บ อ่า เห็นไหมสังเกตว่าลำมันจะมีความเร็วสูงมากขึ้นนะครับ ฟืบ นี่ประมาณนี้นะครับผม แต่อันดับแรกอยากแนะนำเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับผม ให้ เอ่อ ลองหมุนช้าๆ ทุกอย่างเคลื่อนไหวช้าๆหมดเลยนะครับ พยายาม control ลำให้ ให้ดีก่อนนะครับผม แล้วค่อยเร่งความเร็วมากขึ้นนะครับ อ่า นี่ผมลองหมุนขวาบ้าง โอเคนะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เราเลี้ยวขวาทีนึงหมุนขวา อ่าลองดูที่สติ๊กขวานะครับผมสติ๊กขวาเนี่ยก็คือจะค่อยๆหมุนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผมค่อยๆไปเรื่อยๆอ่าแล้วหมุนขวาอีกทีนึงดูสติ๊กขวาดูจอยด้านซ้ายด้วยนะครับผมซ้ายและขวาค่อยๆหมุน อ่าโอเคครับผมนี่คือการบินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมทีนี้ วิธีการอีกอันนึงก็คือวิธีการบินแบบ เชิดหน้าขึ้นเชิดหน้าลงนะครับสมมุติถ้าเกิดเราต้องการเชิดหน้าขึ้นปุ๊บลองสังเกตมือด้านขวานะครับผม อ่านี่คือการเชิดหน้าขึ้นนะครับ ทีนี้เชิดหน้าลงทำไงกดลงมา กดสติ๊กลงมาหน้ามันก็จะพุ่งลงมานะครับ นี่คือวิธีการ ยกเชิดหน้าขึ้นเชิดหน้าลงนะครับอ่าตรงมาเรื่อยๆถ้าเกิดอยากจะเชิดหน้าขึ้นสูงทำไง กดสติ๊กลงด้านล่างปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าเราจะบินสูงขนาดไหนต้องค่อยๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นมุมกล้องมันจะเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะทำให้เราแบบตกใจเพราะเราไม่เห็นเส้นขอบฟ้าไม่เห็นพื้นได้นะครับ ขออีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราบินมาเสร็จปุ๊บ ลองเชิดหน้าขึ้นนะครับผมขึ้นสูงๆปุ๊บถ้ารู้สึกพอแล้วอ่ะกดหน้าลง นี่คือการกดหน้าลงนะครับผมอ่ะค่อยๆหมุนมา เราลองเลี้ยวซ้ายครับผมตามที่เครื่องบินมันหมุนไปนะครับเลี้ยวซ้าย เวลาฝึกเริ่มต้นนะครับผมอยากแนะนำเพื่อนๆเนี่ยให้แบบบินในที่ที่แบบ กว้างโล่งนะครับผมแล้วก็เป็นพื้นที่ สูงไม่ใช่สูงแบบบนเขาอย่างนี้นะก็คือมือพื้นที่โล่งแล้วก็บินให้สูงหน่อยเพราะว่าจะได้แบบว่าถ้าเกิดเกิดปัญหาสมมติอ่ะขึ้นไปสูงปุ๊บลำแบบ เอียงนู่นนี่นั่นเรายังมีเวลาในการแก้ลำกลับมานะครับผม โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปเริ่มต้นในการบินนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับผมสำหรับวิธีการบินในวันนี้นะครับก็คือ ให้เราตรงไปนะครับผมวิธีการตรงก็คือใช้มือซ้ายเนี่ยตรงเป็นการคันเร่งนะครับส่วนมือขวาเนี่ยช่วยประคองในการเลี้ยวด้วยสมมติเลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วหมุนทั้งมือซ้ายและมือขวาให้สัมพันธ์กันนะครับ ตรงไปถ้าเราเลี้ยวขวามือซ้ายและมือขวาสัมพันธ์กันให้เลี้ยวขวาหมุนช้าๆให้ระนาบมันสวยนะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมถ้าเกิดจะเชิดหน้าขึ้น อ่าเชิดหน้าขึ้นดันคันเร่งขึ้นแล้วก็กดตัว อ่ากดตัวสติ๊กลงนะครับผมมันก็จะกดสติ๊กขวาลงนะครับผมมันก็จะเชิดหน้าถ้าเกิดกดลงปุ๊บมันก็ทำให้ Drone เนี่ยตกลงมาอ่าเดี๋ยวผมทวนอีกทีนึงนะเรื่องของการเชิดหน้าขึ้นนะครับ เชิดหน้าขึ้นนะครับผม ตรงมาเสร็จปุ๊บ ดัน stick มือขวาลง มันก็หน้าก็จะพุ่งมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดจะกดลงให้กดมือ stick มือขวาลงนะครับ ดูที่มือขวามันก็จะลงมาเรื่อยๆ แล้วเร่งคันเร่งช่วยตามที่เราต้องการนะครับ วิธีการนี้คือสามารถใช้ได้ ในโหมด Acro นะครับผมก็คือโหมดที่เราเป็นแบบ manual ทั้งหมดเลย ถ้าเป็น ดี เจ ไอ FPV ที่ออกมาใหม่เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับผม วิธีการบินในโหมด M นะครับ ก็คือ manual เนี่ยใช้วิธีการบินแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจจะลองบินที่เป็น FPV ก็สามารถเข้ามาทักทายสอบถามกันได้ครับ วิธีการบินนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปในการคลิปเริ่มต้นนะครับผม ถ้ามีคำถามตรงไหนหรือว่าฟังแล้วไม่เข้าใจสามารถทักทายกันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ Benz FPV ขอบคุณมากครับผมไว้พบกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ